สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ผมนำเสนอนะครับ มีดหมอด้ามงาฝักไม้นะครับ ทั้งสามเล่มนะครับผม เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับมีด้ามงาแกะหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ด้ามงา ธรรมดาสองเล่มนะครับไม่ได้แกะนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์ทั้งสามเล่มเลยนะครับผม ท่านใดสนใจกำลังมองหานะครับ เป็นมีดเทพจักรนารายณ์นะครับผมสาตา จักรนารายณ์นะครับทั้งสามเล่มเลยนะครับผม คัดมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ ด้ามแกะเป็นปู่ฤาษีนะครับ ด้านหนึ่ง แกะเป็น พระนารายณ์นะครับผมความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่เก้านิ้วทั้งสามเล่มเลยนะครับผม ใบมีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วทั้งสามเล่มเช่นกันนะครับ นี่ครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับผม นี่นะ แก่นรัดตรงนี้เป็นนาคนะครับทำจากนาค แหมรัด ทำจากเงินนะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับผม ด้านนี้เจ็ด ด้านข้างบนนี้เก้าเส้นนะครับ นะครับ สวยงามนะครับผม แหมเจ็ดเก้าทั้งสามเล่มเลยนะครับรูปแบบ ออกมาคล้ายกันเลยนะครับ ตรงปลายฝักนี้ก็ แหมเก้าเส้นนะครับ สวยงามนะครับ ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ ไม้เก่านะครับ เก็บเข้มขังเลยนะครับ ท่านใดมองหา ต่อสอบถามมาได้นะครับผม ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งหกหกสาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามผมนะครับ นี่นะครับลุงสีงาเก่านะครับ การแตกการลั่นของงานะครับ ไม้เก่านะครับ เทพสัตตาจากนารายณ์นะครับ ข้างกันแห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับมวลสารพุทธคุณต่างๆยังไม่ไหลออกนะครับไม่มีการถอดถอนนะครับ ท่านใดมองหานะครับเทพสัตตาจากนารายณ์นะครับ ใบมีดสวยงามครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ อักขระพระคาถาเต็มใบเลยนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับผม จากนารายณ์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีไว้ติดตัวนะครับตัวติดรถติดบ้านนะครับ ชมเล่มที่สองนะครับ ทำงาฝักไม้นะครับ นะครับสีงาเก่านะครับรอยลั่นรอย แตกของงานะครับ ความยาว ฝักลำด้ามที่เก้านิ้วเช่นกันนะครับ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ กันนะตรงนี้เป็นนาคนะครับแหมเจ็ดเก้าเช่นกันนะครับ ตรงนี้เจ็ด ด้านที่เก้านะครับแล้วก็ ฝักนี่ก็เก้านิ้วเอ้ยเก้าเส้นนะครับ นี่ครับสีไม้เก่านะครับ รูปแบบทั้งสามเล่มออกมาเหมือนกันเลยนะครับ เป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ ยุคกลางตอนต้นนะครับ ท่านใดมองหานะครับสอบถามทักทายมาได้นะครับผม ดูนะครับดูสีงาเก่านะครับ สวยงาม แม้เจ็ดเก้านะครับ เทพสัตตาจากนารายณ์นะครับ มีให้ทุกท่านได้รับชมกันสามเล่มเลยนะครับผมนี่นะครับดูใบมีดนะครับ ขึ้นสนิมสวยงามนะครับ ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ห้านิ้วเช่นกันทั้งสามเล่มนะครับรูปแบบมาเหมือนกันเลยนะครับผมสามเล่ม นี่นะครับ ทักทายสอบถามมาได้นะครับผม ชิ้นที่สามนะครับ ดูนะครับดูสีงาเก่าฉ่ำเป็นลำสีน้ำผึ้งสีเทียนเลยนะครับผม สนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับสอบถามมาได้ นะครับสองกษัตริย์เช่นกันนะครับ แหมเจ็ดเก้าเช่นกันนะครับ ครับแหมเจ็ดเก้านะครับทำจากแผ่นเงินนะครับ สวยงาม ปลายฝักกับแหมเจ็ดแหมเก้าเช่นกันนะครับเก้าเส้นเช่นกันนะครับทำจากเงินนะครับ ความยาวอยู่ที่เก้านิ้วเช่นกันนะครับฝักรวมด้ามนะครับผม นี่นะครับ ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ความยาวของใบอยู่ที่ห้านิ้วเช่นกันนะครับ ข้างกันแน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามทักทายมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ